สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวง เปลี่ยนจากรายปักษ์เป็นรายสัปดาห์นะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยขึ้น เจอกันทุกๆอาทิตย์ทุกๆสัปดาห์ อัปเดตสถานการณ์ว่า <coughs> ในแต่ละสัปดาห์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ ฤกษ์งามยามดีก็เริ่มต้นจากคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ราศีไหนพศไหนเกิดเดือนไหนก็ดูได้หมดนะ ขอแค่คุณเกิดวันอาทิตย์คุณก็ดูได้นะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวม ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอคนเกิดวันอาทิตย์ช่วยกด subscribe ช่อง YouTube Somma Taro ให้ด้วย อย่าลืมกด subscribe จบคลิปนี้แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจส่งพลังบวกให้กัน แล้วก็ท่านใดจะส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปเป็นยังไงกันบ้างสถานการณ์ช่วงนี้ชีวิตเป็นอย่างไรก็ทักแชทมาบอกกันนะ หรือถ้าท่านใดท่านไหนสนใจดูดวงส่วนตัวกับส้มมะก็ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์โปรโควิด 3 คำถามทั่วไปนะ 3 คำถาม 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท หรือถ้าใครอยากจะดูดวงเน้นเฉพาะความรัก ความรักอย่างเดียวเลย 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท หรือจะเปิดพื้นดวงการเงินการงานความรักนะคะ สุขภาพ สถานการณ์โดยรวมทั่วไป 259 บาท ส้มมาดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะ หลายๆคนถามมาอยากดูเวลาตกฟากหรืออะไรแบบเนี้ย ก็ช่วยผูกลัคนาให้ได้ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยใช้วิชาไพ่ยิปซีนะคะเนาะ สนใจทักแชท Facebook Somma พยากรณ์แล้วก็ขอกำลังใจคนละ1กำลังใจคนละ1แชร์สำหรับคลิปนี้นะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ดวงอาทิตย์แรกของเดือนตุลาคม 1-7 ตุลาคม 2563 ไพ่ที่ออกมาได้เป็น 8 ถ้วย 10 เหรียญ 6 ไม้เท้า The Magician เด็กถือดาบ 10 ดาบ และราชาถือเหรียญนะ สถานการณ์การทำงานโดยรวมโดยทั่วไปคนที่เพิ่งตกงาน คนที่ถูกให้ออกจากงาน หรือคนที่ว่างงาน ช่วงเนี้ยใครที่ว่างงาน ใครที่ตกงานอาจจะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้น เดินทางเสาะแสวงหาความฝัน คุณต้องถามตัวเองนะว่าอยากทำอะไร อะไรที่คุณรัก อะไรที่คุณชอบ เพราะว่า 8 ถ้วยมากับ The Magician หลายคนจบมาแล้ว อาจจะได้ทำงานที่ไม่ตรงสาย จบการตลาดแต่อาจจะได้ไปทำอีกอย่างหนึ่ง จบหมอ จบครู จบอะไรแบบนี้มา แต่อาจจะได้ไปทำงานอีกสายหนึ่ง แขนงหนึ่ง วิชาหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรคือพรสวรรค์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องถามตัวเองว่าอะไรคือพรสวรรค์ของคุณ เดินทางตามหาความฝันเลย ถ้าชอบ ถ้ารัก ออกเดินทาง มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความกระตือรือร้นว่าอยากประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากประสบความสำเร็จ คุณจะอยู่นิ่งอยู่เฉยอยู่กับที่ไม่ได้ คนตกงานต้องแอคทีฟนิดนึง ต้องกระตือรือร้น ขอให้ได้ ขอให้ได้งานที่รัก ขอให้ได้งานที่ชอบ แล้วงานตรงนี้เนี่ย 10 เหรียญมากับราชาถือเหรียญ อาจจะเป็นเงินที่ได้แบบว่าค่าตอบแทนดี เพราะฉะนั้นลุยเลย สู้เลย คนตกงานว่างงานลุยหาสมัครงานเลยนะ มีเกณฑ์จะได้งานสำเร็จสมหวังดังใจ ส่วนคนที่ทำงานประจำไม่ไหวอย่าฝืน ทำไมถึงต้องบอกว่ามันไม่ไหวอย่าฝืน เพราะว่า เด็กถือดาบมันมากับ10ดาบ ไม่ไหวในที่นี้ต้องถามตัวเองก่อนว่างานที่ทำอยู่เนี่ยมันถูกตาต้องใจ มันถูกใจไหม เรารักในงานที่ทำไหม เราชอบหรือเปล่า ถ้าไม่รัก ถ้าไม่ชอบ อยู่แล้วไม่มีความสุข อยู่แล้วอึดอัด เปลี่ยนได้ ลาออกได้นะ หรือบางคนทนทำไปเพราะอะไร งานที่ทำอยู่อาจจะไม่ใช่งานที่รัก งานไม่ใช่งานที่ชอบ แต่ทำเพราะว่าเงินมันเยอะ เงินมันดี เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์ต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ว่าที่เราอดทนอยู่ทุกวันนี้เพราะเงินหรือเพราะอะไร ถ้าคุณเอาเงินเป็นที่ตั้ง อดทนต่อไปนะ เงินมันดี แต่ถ้าคุณเอาความสุขเอาความสบายใจเป็นที่ตั้ง เงินไม่ใช่ประเด็น ก็ลองหางานอะไรที่มันใช่ที่มันเป็นตัวคุณก็ได้นะ แต่สถานการณ์การทำงานโดยรวมในระยะนี้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ระมัดระวังปัญหาที่เกิดจากความขัดแย้ง ความอวดดื้อถือดี ความอวดรู้ อาจจะเป็นความดื้อของตัวคุณเองก็ได้ ดื้อรั้นไม่ฟังใคร เถียงเจ้านาย เถียงผู้ใหญ่ มีปัญหากับผู้ใหญ่ อันนี้ให้ระมัดระวัง อย่าหัวดื้อหัวรั้นหัวแข็ง กับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องงาน ทำงานให้รอบคอบ ทำงานให้รอบคอบ ตรวจตราทุกกระบวนการทุกขั้นตอน อ่านให้ทุกลายลักษณ์อักษร ก่อนจะส่งงานต่อให้ใครกัน ก่อนจะส่งงานให้เจ้านาย ก่อนจะส่งงานให้ลูกค้าอ่านให้รอบคอบ ดูให้ละเอียดถี่ถ้วน เตือนเรื่องของความถี่ถ้วนความรอบคอบนะ แล้วที่สำคัญอย่าสร้างปัญหา อย่าสร้างความขัดแย้ง มันจะนำมาซึ่งศัตรู ถ้าคุณมีศัตรูในที่ทำงานให้ระมัดระวังการถูกทรยศหักหลัง ถูกหลอกถูกโกง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรให้รอบคอบ ทำอะไรให้ใช้สติและใจเย็นๆนะ ให้มีเหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์เนาะ ส่วนเจ้าของธุรกิจกิจการเนี่ย อาจจะต้องหา connection อาจจะต้องออกไปพบปะลูกค้าอาจจะต้องออกไปเจอผู้คนนะออกไปเจอผู้คนแล้วคนจะช่วยเหลือคนจะ ให้การตอบรับในทางที่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือสำหรับคนที่มีลูกน้องอย่าไว้ใจลูกน้องอย่าไว้ใจลูกจ้างหรือบริวารมากจนเกินไปอาจจะนำปัญหามาให้ก็เป็นได้เนาะแค่นั้นเพราะว่า ไพ่10ดาบเนี่ยถ้าเป็นเรื่องงานต้องเตือนกันในเรื่องของการถูกทรยศหักหลังอย่าไว้ใจใครดีที่สุดอย่ามีปัญหากับใครอย่าทะเลาะกับใครดีที่สุดนะส่วนคนที่มีเกณฑ์จะถูกเลิกจ้างมีเกณฑ์ว่าสถานภาพของบริษัทตอนนี้ไม่ค่อยมั่นคงก็ลองหาทางหนีทีไล่เอาไว้ก่อนละกันเนาะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยหลายๆคนมีปัญหาคนมีคู่มีปากเสียงกันทะเลาะกันไม่ยอมกันหรือความอยากรู้อยากเห็นเป็นเหตุความขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงเป็นเหตุเพราะฉะนั้นหลายคู่ มีปัญหามาก่อนหน้านี้ ตัดสินใจเลิกตัดสินใจจบหรือบางคนจบกระทันหันจบไม่ทันตั้งตัวอันนี้ก็ ต้องใช้เวลาเยียวยาหัวใจต้องใช้เวลาเยียวยาทุกสิ่งแต่หลายๆคนที่กำลังจะมีปัญหาสิ่งหนึ่งที่ ทำได้ก็คือ ยอมรับความจริงนะว่าเขาคนเนี้ยใช่หรือไม่ใช่ถ้าในความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็อย่าไปฝืนถ้ามันไม่ใช่จบได้ไม่มีปัญหาถ้ามันไม่ใช่จบได้หาเอาใหม่เลือกเอาใหม่เอาที่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ความไว้ใจมันก็ส่วนหนึ่งแต่อย่าไว้ใจจนถึงขั้นว่าให้เขามาหลอกแล้วเราดูเป็นคนโง่ในสายตาคนอื่นแต่ก็อย่าขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงจนเกินไปจนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดนะส่วนคนที่โสดอยู่มีเกณฑ์จะได้พบรักจากการเดินทางหรือมีเกณฑ์จะพบรักในสถานที่แปลกๆเช่นโรงพยาบาลวัดหรือสุสานนะหรือการเดินทางนำมาให้ได้เจอความรักคนรักนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นได้อาจจะเป็นเจ้าสัวอาจจะเป็นแม่ม่ายแม่เลี้ยงหรือเศรษฐีนีคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนรักที่ดีที่รวยอาจจะเจอสายเปย์นะก็แสดงความยินดีด้วยละกันสำหรับคนโสด ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเหมือนถูกทรยศเหมือนถูกหักหลังเรารักเขาซื่อสัตย์กับเขาแล้วพยายามที่จะจีบพยายามที่จะใส่ใจเขาเพียงคนเดียวแต่สิ่งที่เขาให้เรากลับมามันเหมือน ไม่ได้อะไรเลยอะท้ายที่สุดเหมือนถูกทรยศถูกหักหลังก็ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอสิ่งใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตดีกว่าเนาะส่วนคนรักที่คบกันอยู่แล้วตอนนี้มีเรื่องเจ้าชู้แฟนหลายใจรู้สึกเหมือนถูกแทงข้างหลังอยู่ตลอดเวลารู้สึกเหมือนความไว้ใจใช้ไม่ได้กับคนคนนี้ก็ลองพิจารณาดูดีๆอีกทีนะว่าจะไปต่อไหมหรือจะเอายังไงหรือว่าจะตัดสินใจจบนะ ส่วนในเรื่องความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็น่าจะประมาณนี้ การเงินจริงๆเราไม่มีอะไร จะลงทุนเพิ่มลงทุนได้แต่ใจเย็นๆสำหรับเจ้าของธุรกิจกิจการ คนที่เดือดร้อนเรื่องเงินตอนนี้เจ้านายมีเกณฑ์จะให้ความยุติธรรม หรือคนที่เดือดร้อนติดขัด10เหรียญอาจจะเป็นเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากคนในครอบครัว รายได้จากครอบครัวหลายๆคนมีเกณฑ์ได้รับมรดก แต่มรดกครั้งนี้อาจจะมาจากการสูญเสียอะไรบางอย่างเป็นทุกขลาภ หลายคนมีเกณฑ์ได้ทราบข่าวร้ายสูญเสียญาติผู้ใหญ่หรือสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก แต่เรื่องของการเงินเนี่ยส่งผลดีในเรื่องของการ ได้มรดก ได้ทรัพย์สินได้ที่ดินกับอีกอันหนึ่งก็คือเงินได้มาจากการเดินทางเงินได้มาจากการขวนขวายการกระตือรือร้นเรื่องเงินจริงๆสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ไม่มีปัญหาแต่อย่าให้ใครมาหลอกมาโกงมาทรยศหักหลังหลีกเลี่ยงการเซ็นค้ำประกันทุกกรณีหลีกเลี่ยงการให้ยืมเงินทุกกรณีส่วนใครที่ทำเอกสารสัญญาไม่ว่าจะเป็นเงินกู้หรือเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรใดๆหรือวางมัดจำอะไรใดๆธุรกรรมทางการเงินขอให้รอบคอบนอกนั้นการเงินของตัวคุณเองไม่มีปัญหาอาจจะมีรายจ่ายจากการเดินทางบ้างอาจจะมีรายจ่ายจากการพบปะสังสรรค์บ้างแต่โดยรวมดีหลายๆคนจะเจอสายเปย์จะเจอคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูให้ความช่วยเหลือทางการเงินนะ ส่วนสุขภาพก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยหนักโดยเฉพาะระบบไหลเวียนโลหิตภายในร่างกายความดันนะความดันเส้นเลือดในสมองหรือหลายๆคนช่วงนี้เนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอหรือหลายๆคนมีเกณฑ์ป่วยหนักทรุดหนักจากอาการที่เกี่ยวข้องกับเลือดลมระบบไหลเวียนเส้นเลือดในสมองระมัดระวังพวกฮีทสโตรกหรือพวกเส้นเลือดในสมองแตกไว้สักนิดนึงเพราะฉะนั้นอย่าเครียดอย่าคิดมากนะกับอีกอันหนึ่งความใจร้อนอารมณ์ร้อนอารมณ์เสียพอมันอารมณ์ขึ้นความดันขึ้นง่ายก็ให้ระมัดระวังมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยนะช่วงนี้การเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ระมัดระวังด้วยละกันส่วนหนึ่งเนาะ คนวันอาทิตย์ ช่วงนี้ทำบุญลงศพนะทำบุญลงศพแก้เคล็ดเพราะว่า10ดาบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทำบุญลงศพแก้เคล็ดในเรื่องของการ รักษาพยาบาลก็ได้ลงศพก็ได้หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การแพทย์หรือส่งอาพาธก็ได้เสริมดวงในเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยเสริมดวงในเรื่องของอุบัติเหตุนะนอกนั้นทำอะไรให้ใจเย็นๆอย่าสร้างศัตรูอย่าทะเลาะอย่าขัดแย้งกับใครและอย่าไว้ใจใครนะออกเดินทางกระตือรือร้นเสาะแสวงหาสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณและ นะอย่าหยุดนิ่งอย่าอยู่กับที่เพราะความสำเร็จสำหรับคนวันอาทิตย์ต้องมาด้วย การเสาะแสวงหาแล้วความเอาแต่ใจตัวเองคนเกิดวันอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเป็นศูนย์กลางจักรวาลเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมันเป็นสิ่งที่ดีแหละแต่บางครั้งก็อย่าดื้อรั้นจนเกินไปใครมาบอกมาเตือนหรือมาแนะนำให้คำแนะนำที่ดีก็ควรจะยินดีรับฟังจะได้ไม่สร้างปัญหาเพราะถ้าคุณไม่ยอมฟังใครเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเดือดร้อนเพราะความดื้อรั้นของตัวเองก็ได้นะมีสติรอบคอบทำอะไรตัดสินใจอะไรใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์การเงินยังดีการงานยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ส้มมะด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ